สวัสดีจากไต้หวันนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 แล้วของทริป 10 วันที่เรามาเที่ยวไต้หวันนะครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยหาของกินที่ตลาด Ximen นะครับ เริ่มต้นด้วยมาต่อโดนัทเจ้านี้ทุกคนเดี๋ยวให้ดูคิวนี่คิวยาวประมาณนี้ ซึ่งปกติคิวจะยาวกว่านี้แต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ จะเป็นร้านนี้ซึ่งจะเป็นโดนัทคลุกน้ำตาลทุกคน นี่จะเป็นโดนัททอดแล้วก็คลุกกับน้ำตาล นี่เราก็ได้มาแล้วกับโดนัทนี่ เป็นโดนัทเคลือบน้ำตาลไอซิ่งนะทุกคน feel มันก็จะกรอบๆแล้วก็ข้างนอกกรอบๆข้างในก็จะนุ่มๆอร่อยมาก ซึ่งเมื่อก่อนคิวไม่ได้เยอะขนาดนี้ พอมีคนไทยมาต่างชาติมารีวิวเยอะก็คือคิวนานมากตอนนี้ ได้มาแล้ว อร่อยมากร้อนๆเลยร้อนๆเลยเป็นไงรสชาติ
อืม อ๋อ
อร่อย
ไม่รู้ร้อนหรือหิว
อร่อย โอเค กินของหวานเสร็จแล้วต่อไปก็ไปกินของคาวกันต่อ ไปกันต่อโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้ว สรุปก็คือปิดไหม
ก็ปิด ปิด
<laughs> ปิด <laughs> ปิด
เธอ
ร้านที่สองปิดอีกแล้ว ปิดสองร้านแล้วไปกันต่อ <laughs> ทำไมวันนี้ถึงปิดอ่ะ
ไม่มันพักเที่ยง
พักเที่ยงกันเหรอพักเที่ยงก็ปิดร้านเลยเหรอ ได้ข้อสรุปว่ากิน ร้านนี้
เป็นเหมือนสเต็กแบบไต้หวันแล้วก็จะมีพวกแบบเป็นเส้นสปาเกตตี้มีซอสมีอะไรอย่างเงี้ย
เป็น โอเค
แล้วน้ำซุปอะไรอย่างงี้ก็กินก็คือบุฟเฟ่ต์อะไรก็ได้
โอเคลองไปดู โอเคไป ร้านอยู่ใน Ximen นะทุกคน
สรุปปิด
ร้านนี้คงไม่ปิดนะ
ปิดใช่
เมนูก็จะประมาณนี้นะทุกคนจะมีเป็น
อันนี้ก็เป็นเนื้อ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแต่ว่าเป็นเนื้อแล้วก็อาหารทะเลรวมกันจะเป็นแบบ double ทั้งคู่
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นพวกข้าวมีข้าวมาให้อะไรอย่างนี้
งั้นเราเอาเป็นเนื้อ
เอาเนื้ออะไร ก็ดูอันนี้ได้ภาษาอังกฤษ เอาเนื้อวัวเหรอ
เออ นี่ก็ได้
ก็มีเซอร์ลอย
ส่วนลอยก็ได้ ส่วนลอย280
5 ออน เอาแค่นี้
ก็ พวกเครื่องเคียงอะไรมันก็มีให้อยู่แล้วใช่ไหมไม่ต้องเรียกเอง
ใช่น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ตรงนู้น
โอเค
ไปได้เรื่อยๆได้มีซุป
อ๋อมีซุปฟรี อู้มีขนมปังฟรีด้วยเหรอ
hot chowder มีขนมปังปิ้งเองได้แล้วก็มีอะไรให้หมดเลย
ดีอ่ะแล้วก็มีน้ำฟรีด้วย
Yeah.
มีน้ำฟรีแล้วก็ไอศครีมฟรีด้วย คุ้มนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปน้ำ แล้วก็ขนมปังคือฟรีหมดทุกอย่างทุกคน มาแล้ว นี่ โอ้ น่ากินมาก โอเค อันนี้ก็คือเซตที่เราสั่งทุกคนก็จะเป็น เนื้อ แล้วก็จะมีสปาเกตตี้ แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีผัก
อืม
เซตนี้ราคา350 บาท อร่อย อยากใช้ได้เลยราคา350ไปเลยโอเค ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้ว เราก็ไปกันต่อ ตัดผมเลย นี่ อัพลอด โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นแถวตึกไทเป101กันนะครับ ถึงแล้วครับ ต้นด้วยร้าน GU Shopping
มันน่าจะได้มากสุดสามตัว
เดี๋ยวเราไปลองกัน ที่สอง ที่สาม ไปขาสั้นมั่ง สรุปเอาตัวนี้ โอเคเรียบร้อยจัดไป หมดไปทั้งหมด
6,000
6,000 ตอนนี้ภารกิจก็สำเร็จซื้อเรียบร้อย โอเค
หมดไปเท่าไหร่
หมดไป 6,000
อืม
เดี๋ยวเราติดตามนะครับว่าคลิปหน้าจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงสำหรับวันนี้ขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย